สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ครับมา test ก่อนส่งนะครับเป็นเครื่อง Class D Switching นะครับระบบตู้เชื่อมนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น D5HK นะครับซึ่งรองรับ 2 โอห์มได้นะครับก็สามารถขับ 18 นะครับโครงหล่อ 1,200 วัตต์นะครับไว้4ทั่วไปแม่เหล็กก้อนเดียวเนี่ยได้ข้างละ 4 ดอกเลยนะครับก็ตัวนี้กำลัง RMS นะครับกำลังจริงๆก็คือที่ 2,000บวก2,000 วัตต์นะครับก็ใครที่นะครับรับงานทั่วไปนะครับ ขับได้หมดทั้งเบสกลางแหลมนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังแนวเสียงกัน ก็ฝั่งนี้นะครับก็จะขับกลางแหลมนะฮะฝั่งนี้ขับเบสนะฮะเรามาฟังแนวเสียงกันครับ
สายลมพัดสาเมื่อคราหน้าหนาวคิดถึงเด้คิดถึงคราว ก่อนสองเฮาเคียงคู่สุขสม นัดมาพบกัน เที่ยวงานพระธาตุพนม จุดธูปขอพรกลางดง หากอย่าลงยามอายห่างไกล หัวใจของเก่าเฝ้าคอยนับวัน ริมฝั่งโขงคืนมีพระจันทร์แสงนวลนวลเฮาสองเคียงไกล อายเคยควงแขนเป่าโทหยอกล้อเดือนหาย นานแล้วทิ้งบ้านหันไป เป็นจังใดหายตามสายลม งานธาตุพนมหนาวลมน้องคงชื่นใจ ผู้คนหลั่งไหล กราบไหว้ขอพรพนม บ่มีเงาอายคืนมาเหมือนดังอารมณ์ เจ็บเหงาในใจเหลือคงก่อนธาตุพนมอุ้มสมหาสม สายลมโบยโบกนั่งโศกเศร้าแสนคิดถึงเด้คิดถึง
นะครับก็เป็นแนวเสียงนะครับสำหรับใครที่จะออกเอาไปใช้งานนะครับ ทั้งงานเครื่องไฟนะครับ แบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ ยกง่ายๆนะครับ ตัวนี้สามารถนะครับรองรับนะครับการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็กินไฟน้อยนะครับ ความร้อนต่ำนะครับ โหลดต่ำได้นะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือการยกเคลื่อนย้ายเนี่ยง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสวิตชิ่งระบบตู้เชื่อมนะครับ นะฮะกำลังสูงด้วยนะครับ ก็ให้ความทนทานแล้วก็ พลังในการขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสนะครับที่ลึกแน่นนะฮะ สามารถทำได้เลยกลางแหลมที่ชัดใสนะครับ กลางชัดๆโตๆนะครับ ก็โอเคเลยตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจยังไงก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลย ผมช่างหัสยินดีคำแนะนำสวัสดีครับ